ป้าแตงโต้ไม่ใช่แม่บ้าน เปิดหลักฐานฟาดกลับ ลั่นถ้าคนนี้ออกมาพูดจะหงายเงิบ ล่าสุด ป้าแตงได้ให้สัมภาษณ์ฟาดกลับผ่านทางทีมข่าวรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการว่า ตนเองไม่ได้เป็นแม่บ้าน หรือไม่ได้เป็นคนรับใช้อย่างที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งตนเองคือเพื่อนสนิทของแตงโม แล้วแตงโมก็รักป้าแตงมาก สนิทกับแตงโม ถึงขั้นที่ว่ากินนอนอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่คุณพ่อของแตงโมยังไม่เสียชีวิต ดูแลตลอดเวลาโดยคำว่าแม่บ้านในที่นี้ ตนเองรับหน้าที่เหมือนดูแลบริษัทให้ พอเวลาแตงโมได้เงินมา ป้าแตงก็จะเอาเงินก้อนนั้นไปจ่ายค่าเงินเดือนให้แต่ละคน ดูหลังบ้านให้ แถมยังเป็นคนจ่ายเงินให้กับฮิปโป เพื่อนสนิทของโมอมีนาด้วยซ้ำจากนั้นป้าแตงเปิดหลักฐานให้กับทีมข่าวรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ให้ดูชัดๆว่าเป็นรูปภาพที่ถ่ายคู่กับแตงโมแบบสนิทสนม รวมถึงคลิป Happy Birthday ที่แตงโมและกลุ่มเพื่อนชั้นสองทำให้ป้าแตง และการ์ดที่แตงโมเคยเขียนให้กับป้าแตง โดยข้อความในการ์ดแตงโมเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะแตงเพื่อนรัก กูรักมึงมากนะ มึงคือเพื่อนแท้ของกู อย่าทิ้งกูนะ อย่าหายไปจากชีวิตกู กูขาดมึงไม่ได้ รัก ลงท้ายชื่ออีโม พร้อมกันนี้ ป้าแตงยังท้าให้เอาไปเปรียบเทียบเลยว่าเป็นลายมือของแตงโมจริงไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตนเองพูด พูดตามข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าเขาเป็นเพื่อนที่อยู่ในชีวิตแตงโมตลอดเวลา เป็นเพื่อนที่อยู่กินนอนด้วยกัน ที่สำคัญมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกมาพูด ถ้าออกมาพูดฝั่งที่กล่าวหาจะหงายเงิบ คนคนนั้นคือภรรยาของคุณพ่อแตงโม ชื่อคุณกิ๊ก เป็นแม่เลี้ยงของแตงโม และยังไม่เคยเปิดเผยตัวที่ไหนมาก่อน ซึ่งคนนี้เป็นคนที่แตงโมรักมากและเคารพมาก รวมถึงอยู่กินด้วยกันตลอดเวลา ตอนที่คุณพ่อของแตงโมมีชีวิตอยู่ จนถึงคุณพ่อเสียชีวิต แถมยังทิ้งท้ายว่า อย่าให้ถึงสุดเลย ถ้าว่าตนเองก็เข้าใจได้ แต่การว่าต้องอยู่ในกรอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด